แวะเมตตาขยับตะกร้าป้อนผลไม้น้องทองดีกันก่อนได้นะคะ คุณพ่อคุณแม่จ๋า ท่านละเล็กท่านละน้อยได้นะคะ แม่ๆทุกท่านเลยนะคะ เพื่อเป็นทุนเป็นคะแนนต่อยอดค่าอ้อยค่าหญ้าให้ทองดีนะคะ แม่ๆจ๋านะคะ แวะป้อนน้องได้นะคะ คุณพ่อจ๋าคุณแม่จ๋าทุกท่านเลยนะคะ ขยับตะกร้าเมตตาน้องทองดีกันก่อนนะคะ แม่ๆจ๋า เพื่อสมทบต่อยอดค่าอ้อยค่าหญ้าให้ทองดีได้กินได้ทานกันก่อนนะคะ คุณพ่อคุณแม่ทุกท่านเลยนะคะ ก็หัวใจกดไลค์กดแชร์ให้ทองดีได้นะคะ แม่ๆจ๋า หนึ่งรักหนึ่งใจหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งความเอ็นดูหนึ่งความเมตตา ให้กับน้องทองดีกันก่อนนะคะพี่ๆจ๋า ยังคงเฝ้ารอคุณพ่อคุณแม่ทุกท่านอยู่นะคะ เมตตาทองดีด้วยนะคะ แม่จ๋า ป้อนผลไม้น้องได้นะคะ สวัสดีนะคะ คุณพี่สวัสดีนะคะ คุณแม่จ๋าใจดีทุกท่านเลยนะคะ น้องทองดี สวัสดีนะคะ พี่จ๋าพ่อจ๋าแม่จ๋านะคะ แวะก่อนนะคะ คุณพ่อคุณแม่จ๋า ฝากป้อนผลไม้น้องทองดีกันก่อนได้นะคะ คุณพ่อคุณแม่จ๋าใจดีทุกท่านเลยนะคะ คุณพ่อคุณแม่จ๋า ท่านละเล็กท่านละน้อยได้นะคะ แม่แม่จ๋านะคะ หนึ่งชุดสองชุดก็มีค่ามีความหมายนะคะ ชุดสองชุดก็เรียนเชิญได้เลยนะคะ พี่ๆจ๋า แวะป้อนน้องก่อนได้นะคะ พี่ๆจ๋านะคะ ป้อนผลไม้ขยับตะกร้าให้ทองดีได้นะคะ ยังคงเฝ้ารอคุณพ่อคุณแม่ทุกท่านอยู่นะคะ แม่แม่จ๋านะคะ สวัสดีครับคุณแม่ทุกท่านเลยนะคะ สวัสดีค่ะ น้องทองดีสวัสดีพ่อจ๋าแม่จ๋าทุกท่านเลยนะคะ สวัสดีทุกท่านเลยนะคะ คุณพ่อคุณแม่จ๋านะ สวัสดีทั้งสี่ท่านเลยนะคะ ยินดีต้อนรับคุณพ่อคุณแม่จ๋าใจดีทุกท่านเลยนะคะ คุณพ่อจ๋าคุณแม่จ๋านะคะ ป้อนผลไม้น้องทองดีกันก่อนนะคะแม่แม่จ๋า ฝากน้องทับทิมด้วยนะคะ คุณพี่อาร์ตสวัสดีนะคะ คุณพ่อคุณแม่ทุกท่านทุกคนนะคะ สวัสดีนะคะ แวะน้องทองดีกันก่อนได้นะคะ คุณพ่อคุณแม่จ๋านะคะ ขยับตะกร้าเมตตาน้องกันก่อนนะคะ คุณพ่อจ๋าคุณแม่จ๋าทุกท่านเลยนะคะ พี่อาร์ตสวัสดีค่ะ พี่แดงสวัสดีนะคะ คุณแม่น้องอลินสวัสดีนะคะ สวัสดีทุกท่านทุกคนเลยนะคะ คุณพ่อคุณแม่จ๋านะคะผม ส่งกำลังใจให้ทองดีได้นะคะแม่แม่จ๋า หนึ่งรักหนึ่งใจหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะคะ หนึ่งความเอ็นดูหนึ่งความเมตตาให้กับน้องได้นะคะแม่แม่ทุกท่านเลยนะคะ ยังคงเฝ้ารอคุณพ่อคุณแม่อยู่นะคะผม เมตตาป้อนทองดีได้นะคะแม่แม่จ๋านะคะผม ท่านละเล็กท่านละน้อยได้นะคะ